สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับครูแต้วนะคะวันจันทร์เหมือนเดิมค่ะวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆเด็กๆคะเราเหลือเวลาเรียนของเดือนนี้นะคะอีกประมาณ1อาทิตย์นะคะเด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดนะคะอันไหนที่ยังตามไม่ทันนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ยังตามไม่ทันเด็กก็ส่งนะคะย้อนหลังมาได้เลยนะคะเพราะว่าเดือนพฤศจิกาอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็จะหมดเดือนแล้วใช่ไหมคะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะต่อเนื่องกันเลยนะคะอาทิตย์ที่แล้วเราเรียน การออกเสียงกอไก่ขอไข่แล้วไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาฝึกออกเสียงนะคะตัวพยัญชนะแบบนี้เลยค่ะนะคะมาดูเปิดเด็กหน้าที่ 18 นะคะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาฝึกออกเสียงงองูค่ะเด็กๆคะงองูเราจะออกเสียงสั้นๆว่างอนะคะ ค่ะเราจะมาฝึกอ่านนะคะคำแรกนะคะแล้วก็ฝึกออกเสียงตามเลยนะคะมาดูคำแรกนะคะคำนี้เลยค่ะงออบงอกนะคะเด็กๆคะงอกคำนี้นะคะแปลว่าหมวกนะคะที่ชาวสวนเขาจะใส่หมวกแบบนี้นะคะต่อไปค่ะคำที่สองนะคะเด็กๆเคยกินไหมคะเงาะค่ะเราจะออกเสียงแบบนี้เลยนะคะงอออกเงาะค่ะงอออกเงาะนะคะต่อไปค่ะมาดูคำสุดท้ายนะคะคำที่3เด็กๆเห็นภาพนะคะจะมีต้นไม้จะมีเงาใช่ไหมคะเราจะออกว่าอ่านว่างอเอาเงาค่ะงอเอาเงาทีนี้นะคะเขาให้เด็กทำอะไรนะคะเขาให้เด็กกากบาททับตัวพยัญชนะงองูที่ออกเสียงว่างอแค่เพียงตัวเดียวนะคะเด็กๆไม่ต้องไปกากบาทคำอื่นเลยนะคะมาดูคำแรกคำว่างอกที่เราอ่านไปเมื่อกี้ให้เด็กกากบาทที่ออกเสียงงองูค่ะคืองอก็คืององูกากบาทแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ออ่างกับบอยไม้เด็กๆต้องการไหมคะไม่ต้องนะคะเพราะเราไม่ได้ออกเสียงเราออกเสียงแค่งองูนะคะต่อไปคำว่าเงาะขึ้นเลยนะคะเงาะให้เด็กกากบาททับตัวงองูค่ะเพราะออกเสียงว่างอค่ะต่อไปคำสุดท้ายค่ะเงาเด็กออกเสียงว่างอนะคะเด็กก็กากบาททับงองูแบบนี้เลยค่ะทีนี้นะคะเราจะมาเขียนตามรอยปะบนกระดานนะคะ เราจะมาเขียนงองูนะคะเด็กครูต้าบอกแล้วตัวพยัญชนะภาษาไทยเด็กต้องเริ่มจากอะไรคะหัวเด็กก็ทำหัวกลมๆแบบนี้นะคะเขียนให้สวยๆนะคะเด็กๆแล้วลากลงมาตรงๆเฉียงขึ้นค่ะเฉียงแบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราจะมาทำหน้าที่19นะคะคือจอจานอันดับแรกเด็กๆมาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ ครูต้าก็เอาขึ้นบนกระดานไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเด็กๆมาดูค่ะเขาบอกว่าหน้านี้ให้เด็กๆนะคะ อ่านตัวพยัญชนะจอจานแล้วก็ไปฝึกอ่านคำนะคะอันแรกจอจานนะคะอันที่สองเราจะอ่านว่าจออานอจานค่ะจออานอจานนะคะเมื่ออ่านเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะลากจากตัวพยัญชนะจอจานครูแต้วก็ลากเลยนะคะตัวพยัญชนะเราต้องเริ่มจากข้างบนนะคะจอจานแล้วมาหาคำว่าจานค่ะแบบนี้นะคะต่อไปคำที่สองค่ะนะคะจอจานนะคะให้อ่านคำที่เขาให้มาคือจอไอใจค่ะจอไอใจนะคะเด็กๆก็ลากตามรอยปะมาเลยนะคะเขาให้โค้งเด็กก็เริ่มจากจอจานแล้วก็ไปหาคำว่าใจนะคะ ค่อยๆโค้งให้ตรงแบบนี้นะคะต่อไปคำสุดท้ายค่ะเด็กๆก็เริ่มจากตัวพยัญชนะจอจานนะคะไปหาคำว่าจอโอมอจมค่ะเด็กๆก็ทำเครื่องหมายแบบนี้เลยนะอ้าวลากขึ้นให้แหลมๆนะคะลากลงลากขึ้นลากลงลากขึ้นลากลงแล้วก็ลากขึ้นลากลงไปหาคำว่าจมค่ะทีนี้เด็กๆเราฝึกเขียนตามรอยปะนะคะเราเริ่มจากอะไรคะเด็กๆหัวหัวกลมๆลากเฉียงลงมาให้สวยๆนะคะเด็กๆลากขึ้นไปแล้วก็โค้งแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะหน้าที่ 20 นะคะอันนี้จะเป็นตัวชอช้างค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะชอช้างนะคะอ่านคำแรกเด็กๆรู้จักชิงช้าไหมคะที่เด็กๆเล่นเราจะอ่านแบบนี้เลยนะคะชออีกงอชิงชออาชาไม่โทช้าชิงช้าค่ะต่อไปคำที่2ค่ะเด็กๆรู้จักช้างไหมคะเราจะอ่านแบบนี้นะคะชออางอช้างช้างไม่โทช้างค่ะต่อไปนะคะชมพู่ค่ะเด็กๆอ้าวดูเลยนะคะผลชมพู่ออกสีชมพูแดงๆนะคะชออกมอชมพออูภูภูไม่เอกผู้ชมพู่ค่ะต่อไปค่ะคำสุดท้ายอ่าวช้อนนะคะชออนอชอนชอนไม่โทช้อนค่ะนะคะเด็กๆก็ฝึกอ่านตามครูแต้วเลยนะคะทีนี้เราจะมากากบาททับตัวพยัญชนะชอช้างที่ออกเสียงว่าชอนะคะมาดูคำแรกค่ะคำนี้เลยค่ะคำว่าชิงช้าให้เด็กๆกากบาทชอช้างค่ะชอช้างมีกี่ตัวคะใช่ค่ะมี2ตัวเด็กก็กาทับชอช้างเพราะออกเสียงชอทั้งคำว่าชิงแล้วก็ช้าใช่ไหมคะเด็กก็กาทับชอช้าง2ตัวตัวอื่นไม่ต้องไปกานะคะต่อไปคำว่าช้างค่ะเด็กก็กากบาททับตัวชอช้างค่ะเพราะว่าช้างออกเสียงว่าชอค่ะต่อไปค่ะคำว่าชมพู่เด็กๆก็กากบาททับชอช้างค่ะเพราะออกเสียงว่าชอนะคะตัวแรกเลยตัวอื่นเด็กๆก็ไม่ต้องไปกากบาทนะคะต่อไปค่ะช้อนค่ะกากบาททับตัวช้อนชอช้างตัวแรกเลยนะคะตัวอื่นเด็กๆก็ไม่ต้องไปกาค่ะค่ะเราก็มาฝึกเขียนตามรอยปะนะคะอ้าวเด็กก็เริ่มจากอะไรคะหัวกลมๆเด็กๆเขียนสวยๆนะคะแล้วเด็กๆก็เอียงมาด้านนี้นะคะลากตรงนี้นิดเดียวนะคะไม่ต้องกว้างมากลากขึ้นไปแล้วดึงหางออกแบบนี้นะคะต่อไปค่ะมาหน้าสุดท้ายนะคะหน้าที่ 21 ค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาฝึกออกเสียง 2 ตัวนะคะคือดอเด็กและตอเต่าค่ะเด็กๆคะมาดูคำแรกเลยเด็กๆเห็นไหมคะรูปดาวเราจะออกเสียงแบบนี้นะคะดออาวอดาวค่ะต่อไปนะคะคำต่อไปคือคำว่าดอกไม้นะคะเราจะอ่านอย่างนี้ค่ะดออกดอกมอไอไม้ไม่ไม่โทไม้ค่ะสองคำนะคะดอกไม้ต่อไปค่ะเขาบอกว่าให้เด็กกากบาททับคำที่ออกเสียงดอค่ะคือดอเด็กใช่ไหมคะมาดูคำแรกค่ะคำว่าดาวขึ้นรูปเลยนะคะเด็กๆก็กากบาททับดอเด็กค่ะเพราะว่าดาวเอาตัวเดียวพอนะคะดอเด็กค่ะออกเสียงว่าดอค่ะต่อไปคำว่าดอกไม้เด็กมาช่วยครูแต้วดูซิคำว่าดอกไม้ดออกดอกคำนี้ใช่ไหมคะมีดอเด็กเด็กๆก็กากบาททับดอเด็กแค่ตัวเดียวค่ะตัวอื่นไม่ต้องไปกานะคะต่อไป เราก็มาฝึกเขียนตามรอยปะเหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กเริ่มจากอะไรคะ หัวค่ะนะคะ และเด็กก็เอียงแบบนี้นะคะ เรามาทบทวนนะคะ แล้วเด็กก็ลากขึ้นแล้วก็โค้งแบบนี้ค่ะ ต่อไปมาดูด้านล่างเด็กๆเห็นไหมคะตัวอะไรเอ่ยตอเต่าใช่ไหมคะตอเต่ากับดอเด็กจะคล้ายๆกัน แต่ตอเต่าจะมีหยักที่หัวข้างบนนะคะ เรามาอ่านคำแรกค่ะคำนี้เลยนะคะตอโอโตโตไม่ตีโต๊ะค่ะ ต่อไปนะคะตอเอียงอเตียงค่ะ ต่อไปค่ะ ตู้นะคะเด็กๆตออูตูตูไม่โทตู้ค่ะ ต่อไปเด็กๆเห็นเตาไหมคะตอเอาเตาค่ะ ทีนี้เรามากากบาททับตัวพยัญชนะตอเต่าค่ะ มาดูคำแรกกันเลยนะคะคำว่าโต๊ะเด็กๆก็ดูนะคะโต๊ะเด็กๆก็กากบาททับตอเต่าแบบนี้ค่ะคำที่สองค่ะ เตียงเด็กๆกากบาททับตอเต่าแค่ตัวเดียวพอนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะตู้เด็กๆก็กากบาททับตอเต่าค่ะ เพราะออกเสียงว่าตอใช่ไหมคะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ คือคำว่าเตา เด็กๆก็กากบาททับตอเต่าค่ะ เพราะว่าตอเต่าออกเสียงว่าตอค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูแต้วก็ฝากการบ้านเด็กๆนะคะสี่หน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ใช้ดินสอในการทำนะคะ เด็กๆก็กากบาททับตัวพยัญชนะที่เราออกเสียงกันวันนี้นะคะ ตัวอื่นเด็กๆก็ไม่ต้องไปการนะคะ วันนี้ครูแต้วฝากการบ้านด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมส่งการบ้านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ